สวัสดีครับลูกค้าทุกคนที่กำลังรับชมนะฮะมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับทางช่องของเราฮะชื่อช่องยอดชายดีพลงามนะครับลูกค้าท่านไหนที่ต้องการเลือกดูกางเกงยีนนะฮะรุ่น 501นะฮะโดยเฉพาะรุ่น 501 นะฮะก็เข้ามาที่ช่องผมนะครับก็พิมพ์ชื่อยอดชายดีพลงามก็จะมาเจอช่องนี้นะฮะแล้วก็จะมีกางเกงให้ลูกค้าเลือกนะครับ ลูกค้าทุกคนสามารถเข้ามาเลือกซื้อหรือเลือกชมได้เลยนะครับมาดูกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 มือ 2 ตัวนี้ฮะเป็นสีบลูยีนเข้มๆนะครับลูกค้าทุกคนเป็นสีบลูยีนเข้มๆขนาดตามป้าย W36 L36 ขนาดตามป้าย W36 L36 ขนาดวัดจริง L 35นะครับกางเกงตัวนี้ขนาดวัดจริง L 35ยาวทั้งตัว 39 ปลายขา 8.5 กางเกงตัวนี้ป้ายแคร์โดนตัดนะฮะราคา 1,250 บาทลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อ 096-151-9525 ได้เลยนะครับ กางเกงตัวนี้นะครับป้ายแคร์ถูกตัดนะฮะแล้วก็ตะเข็บก็โดนตัดนะครับผมกางเกงตัวนี้ไม่มีป้ายแคร์แล้วก็ไม่มีตะเข็บนะแต่เป็นสีบลูเข้มๆนะครับราคา 1,250 บาทเท่านั้นนะฮะลูกค้าทุกคนราคาแค่ 1,250 บาทจากทางร้านของเรานะนำเสนอให้ลูกค้านะครับ กางเกงตัวไหนมีตำหนิตรงไหนนะครับทางร้านเราก็จะแจ้งลูกค้าแบบนี้ทุกตัวนะครับลูกค้าเพื่อไม่ให้ลูกค้าเกิดความสงสัยนะครับให้ตัดสินใจก่อนที่จะสั่งซื้อกางเกงจากทางร้านของเรานะฮะลูกค้า กางเกงตัวนี้สีเข้มมากเลยนะฮะลูกค้างานปลายขานะครับเป็นงานปลายขาเย็บแบบด้ายเดี่ยวนะฮะลูกค้าเป็นการปลายขาเย็บแบบด้ายเดี่ยวตัดเย็บมานะฮะ แต่ก็เรียบร้อยดีนะฮะเป็นกางเกงที่เรียบร้อยดีนะฮะตัดเย็บมาการตัดเย็บปลายขานี่ก็เป็นเรื่องธรรมดาปกติทั่วไปเลยนะฮะก็คือว่า ถ้าเราสั่งกางเกงมาเนี่ยถ้ากางเกงขายาวไปเราก็ต้องตัดก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาทั่วไปเลยนะครับ ย้ำอีกทีนะฮะกางเกงตัวนี้ขนาดตามป้าย W36 L 36ขนาดวัดจริง L 35ยาวทั้งตัว 39 นิ้วปลายขา 8.5 นิ้วป้ายแคร์โดนตัดราคา 1,250 บาทลูกค้าท่านไหนสนใจ ติดต่อเข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมดูรายละเอียดเพิ่มเติมกับทางแอดมินเราได้ที่เบอร์โทร 096 151 9525 ได้เลยนะครับทางร้านของเราจะมีแอดมินคอยตอบบริการลูกค้าตลอดเวลาทำการนะฮะยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาขอดูรูปภาพนิ่งอยากจะดูป้ายแคร์ที่โดนตัดเป็นยังไงงานปลายขาด้านในเป็นยังไงหรือว่าอยากจะให้ทางแอดมินเรากลับกางเกงออกมาถ่ายรูปให้ดูก็ได้ก็แจ้งกับทางแอดมินเราได้เลยนะครับทางร้านของเรานะครับยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะครับลูกค้าคือพระเจ้านะครับกับทางร้านของเรานะครับก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าที่ให้การสนับสนุนมาโดยตลอดมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับลูกค้าทุกคนก็ขอขอบคุณครับผมสวัสดีครับ